หนักมากจริง
เออ
เห็นว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายๆประเทศที่เราจะต้องไปใช่ไหมคะอิงฟ้า
เออ
ๆเดือนหน้าค่ะไปลาว
เตรียมบุกอาเซียนเตรียมบุกอาเซียนเป็นไงบ้าง
เดือนหน้าก็จะไปลาวละ
อืม
เออ
อ่า
เตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก็เรื่องภาษาใช่ค่ะเพราะว่าเป็นภาษากลางที่ต้องใช้สื่อสารกับผู้คน
อืม แต่ภาษาลาวก็ไม่น่ายาก
เออ
ไม่ยากไม่ยากแต่ว่าน่าจะมีอีกหลายประเทศที่จะต้องไป
อืม
เห็
ใช่ค่ะ
อืม
นบอสกิมกิมมาว่าหลายประเทศก็คือติดต่อเข้ามาตอนนี้ confirm สักเท่าไหร่แล้ว
เรื่อง confirm นี่หนูไม่แน่ใจนะต้องถามบอสอีกทีนึงแต่ว่ารู้ว่ามีประเทศหลายประเทศคือมี
อืม
คืออิงล็อตไปไกลมาก
อ่า
อืม
ใช่ค่ะมันไปแบบ เม็กซิโกไป
เออ
ลาวไปเวียดนามไปอินโดไปอเมริกาก็มีค่ะไปหลาย
อ่ะ
อืม
ไปแบบกระจายไปหลายที่อะไรเงี้ย
ก็คือข้ามจากเอเชียไป
ใช่
ระดับยุโรปไประดับอเมริกาอ๋อ
บราซิลก็มี
เตรียมสนามบินแตกทุกที่หรือยังครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่กล้าคาดหวังเลยค่ะแต่ว่าขออย่างน้อยก็แบบแค่มีคนมารับก็ดีใจแล้วจะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร
เออ อืมงานมันแน่นมันชุกขนาดนี้อิงฟ้ามันกลัวจะมีแบบว่าผลกระทบกับการที่แบบเราจะไม่มีเวลาเตรียมตัวในการไปอินโดอย่างเงี้ย
เอา เตรียมตัวไหม อะไรเอาจริงๆเพราะว่าเวลามันก็ใกล้เข้ามาละ
คนค่อนข้างห่วงค่ะอิงฟ้า
พักผ่อนน้อยด้วยเออ
อย่างที่แจ้งไปว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตเดี่ยวหนูคือวันที่6สิงหาเราก็จะรับเบรกงาน
อืม
อ่า
หลายๆอย่างไปแล้วก็
อ๋อต้องอ๋อ
ใช่ค่ะแล้ว
มีปฏิทินเบรกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆก็เริ่มเดือนหน้าก็จะเริ่มจางแล้วเพราะว่าจะต้องแบบเตรียมคอนเสิร์ตใช่ไหมคะหลังจากคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บก็จะต้องเตรียมตัวไปอินโดอันนั้นประมาณระยะเวลาประมาณน่าจะเกือบ3
อ๋อ อืม อืม
ถึง 3-4 เดือนประมาณนี้ที่จะได้แบบเตรียมตัว ภาษา performance ทุกอย่างที่แฟนนางงาม
คิดว่าระยะเวลาในการเตรียมตัวของเรามันจะเพียงพอไหม
พอไหม สำหรับตัวเรา
หนูประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพหนูมีเวลาเตรียมตัวแค่เดือนเดียวเอง
อ่
โอ้
ใช
า
่
คิดว่าเออเรามีวิชาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
<laughs>
หนูว่ามันอยู่ที่ใจด้วยอ่ะมันอยู่ที่ใจด้วยถ้าสมมติว่าหนูมีเวลาซ้อมเยอะอ่ะแต่ใจมันไม่ได้เรียนไปก็เท่านั้นแต่ถ้าสมมติว่าใจเรามันมุ่งมั่นมันตั้งใจแล้วมันทุ่มเทอะเวลาแม้จะเป็นเวลาสั้นๆแต่หนูก็เชื่อว่าเราสามารถที่จะทำได้
อืม อืม
เรียกว่าฟ้าทำการบ้านนะช่วงเราว่างขอทำการบ้านหน่อยเพราะว่าหลายๆประเทศก็เริ่มเผยคู่แข่งเราออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ดูค่ะดูแล้วก็ศึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็บาเรื่องภาษาอะไรเงี้ยเราก็จะมีให้น้องๆ
อ่า
top 5 แบบบางทีก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ฝึกภาษาไปด้วย
อ่ะพูดถึงอ่ะช่วงระยะ2 เดือนเนาะ
ค่ะ
ออกงานทุกวันขอถามถึงรายได้นิดนึงค่ะทะลุหรือยังคะเป้าหมายของเรา
ก็ได้อยู่ค่ะได้อยู่พอสมควร
ตอนนี้คุณแม่มีเวลานับพอไหมยัง
<laughs>
คุณแม่คือลอยลำแล้วไม่ต้องทำอะไร ร้องเพลงอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ดูบ้านใช่ค่ะ
อ่า เออ
ก็
เออ
อุ๊ย
จ้า
<chuckles> ตอนนี้ทะลุ10 ล้านทะลุยังคะตอนนี้
สำหรับหนูเหรอ
เอา
ใช่ค่ะตัว
ของตัวเราก่อนของตัวเรา
เอาตัวเรานะ ยังไม่ได้เห็นทั้งหมดค่ะแต่เราก็จะได้เห็นแบบเป็นรายเดือนอะไร
อืม
อ่า
เงี้ยยังไม่ถึง10 ล้านใช่ค่ะแต่ว่าถ้าองค์รวมทั้งหมดตอนนี้ก็อย่างที่บอสแจ้งไปก็น่าจะแตะ20 ล้านได้แล้วค่ะ
โอ
อื้
แต่10 ล้านแล้วพรีเซนเตอร์ก็20ตัว
ม อ่า
หนูว่ายังขับรถไม่เป็น <laughs> แล้วก็ยังไม่มีเวลาไปเรียนก็เลยอาจจะต้องแบบเรื่องรถอาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องมีเนาะในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องบ้านก็ตอนนี้คือโฟกัสที่บ้านแม่ให้เรียบร้อยก่อนใช่ค่ะแล้วก็บ้านตัวเองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอาจจะเป็นคอนโดก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อ่า
เพื่อความสะดวก
ตอนนี้บ้านแม่ก็คือ
ว่า
เหลือลงเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวค่ะเป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะไม่ได้ใหญ่
อืม
แต่อันนี้คือสร้างตอนที่เราได้มงแล้วหรือว่าสร้างก่อนหน้าหรือว่าอยู่ที่ไหน
ค่อยๆสร้างมาค่ะคือเพิ่งเสร็จตอนหนูประกวด Miss Grand Thailand เลย
อ่า
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้แบบลง detail แบบ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยค่ะ
คือเริ่มสร้างตั้งแต่ตอนที่เราประกวดเลยใช่ไหมคะหรือยังไง
สร้างก่อนหน้านั้น
อ๋อ
ก่อน
ค่อยๆ
คือสร้าง
หน้านั้นม
เติมมาเรื่อย
มาแล้วก็แบบไม่ได้แบบ
าเออ
ๆเติมมาเรื่อยๆตามจำนวนเงินที่เรามีไงบางทีก็มีเบรกไปบ้างก็มี
เติมมาเรื่อยๆ
แต่มาจังหวะที่เราประกวดเสร็จพอด
แล้วมีเงินก็เลยทำให้เสร็จสำเร็จ
ี อ่า
ก็เติมได้ไว
เลย
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างล่าสุดเห็นโพสต์ว่าแบบอุ๊ยกลับไปสุพรรณ
เรื่องที่ไปดูบ้านเช่
อ่
เจอห้องเช่าอะไรอ
า
า
ย่างเงี้ยคือยังไงฮะ
เออแฟนคลับแบบว่า
หนูว่าจริงๆอะไม่ได้กลับไปเห็นครั้งแรกหรอกคือกลับไปเห็นหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยชอบไปดูอยากรู้ว่าแบบปัจจุบันมันยังเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม อืมอืม
เราอยากให้เขาเห็นแฟนคลับเห็นว่าสิ่งที่เราพูดอะมันคือเรื่องจริงอะไรเงี้ยให้เขาได้สัมผัสไปกับเราว่าอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้คนที่เขากำลังลำบากอยู่อะเขาจะได้รู้ว่าแบบอนาคตข้างหน้าคุณอาจจะแบบประสบความสำเร็จแบบเราก็ได้
อืม อืม อืม
อ่า
ใช่อย่าไปท้อกับมันอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างทุกครั้งที่เวลาแบบขับรถแอบไปดูอย่างเงี้ย
ไปดู
ยังเห็นแบบว่าภาพเด็กหญิงอิงฟ้าอยู่
อ่
ใช่
ตรงนั้นอยู่ไหมคะ
า
โอ้เขาเรียกอะไรอะ ความทรงจำตรงนั้นมันเยอะมากเยอะมากจริงๆค่ะ
อืม
ดูเซนซิทีฟ
เออ <laughs> จะร้องเหรอ
ใช่
คือ
เออ
ใช่
เป็นความทรงจำที่เราอยู่นั้นคือแบบมันเป็นความ
ที่แบบ
happy หรือว่ายังไงฮะหรือ
เออ
happy
ว่าความลำบากที่เราต้องอยู่แบบนั้น
ค่ะ
มันเห็นทุก moment เลยใช่ไหมอิงฟ้า
อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเป็น feel ยังไง
ตอนนั้นหนูก็อย่างที่บอกหนูไม่ได้คิดว่ามันลำบากมันไม่ได้ลำบากเลยค่ะแต่ถ้าสมมติว่าตอนนี้มองกลับไปถึงความเป็นอยู่ตอนนั้นก็คงเรียกว่าลำบากแต่ตอนช่วงตอนเด็กความทรงจำของเรานั้นตอนนั้นมันมีแต่แบบอบอุ่นแล้วก็เป็นวัยที่เราแบบ
อืมอืม อืม อืม
ได้อยู่กับครอบครัวแบบครอบครัวจริงๆ
อืม
คือเดือนละ400เมื่อก่อนนี้คือเป็นยังไงบ้างฮะ
น่าจะ400 หรือ 600ถ้าหนูจำไม่ผิด
เออ
ตอนนั้นก็ทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำอะไรเงี้ยใช่ก็สงสารแบบพ่อกับแม่ เวลาที่ต้องออกไปขายของข้างนอกก็เข็นจากบ้านตรงนั้นไปวัดอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นถึงความลำบากก็ถึงทำให้เราแบบมีแรงผลักดันให้เราแบบ กระตือรือร้นในการที่อยากจะทำให้เขาสบายมากขึ้น
อืมสภาพบ้าน400-600 บาทนี่คือยังสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหม
มันยังอยู่เหมือนเดิมเลย
เออ
ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มีคนมาอยู่หรือเปล่าแต่ว่าทุกอย่างมันยังเหมือนเดิมหมดเลย
เราเขียนอะไรข้างกำแพง
แม้กระทั่งโซ่ที่ใช้คล้องอะไรเงี้ย
เออมี
มีเราเขียนอะไรไว้ข้างกำแพงอย่างเงี้ยก็อยู่
เขียนฝันไว้ข้างฝาอย่างนี้ดีไหมครับ
เออเขียนเอามีไหม
คือหน้าประตูจริงๆหนูยังคิดเลยว่าหนูเป็นคนเขียนหรือเปล่าเลยจำไม่ได้อะไรเงี้
เออเออเออ
เออ
ยใช่แต่ว่าข้างบ้านที่มันอยู่ข้างๆที่เป็นสติกเกอร์อะไรเงี้ยพ่อหนูเขาเป็นคนเขียนเองเขียนแปะให้ข้างบ้านอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่
อืมข้อความ ข้อความว่าไง
หลวงพ่อขอมอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เออ
เห็นใต้โพสต์นั้นอิงฟ้าก็โพสต์บ้านที่บอกว่าทำให้คุณแม่สำเร็จแล้ว พอมองย้อนระยะทางไปเราภูมิใจในตัวเองยังไง
มากๆมากๆค่ะเพราะว่า แล้วมันอยู่ไม่ไกลกันด้วยใช่ค่ะแล้วตัวแม่เองเขาก็แบบดีใจที่มีบ้านเป็นของตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะก็ภูมิใจ
อ๋อ
อืม
มากๆด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรา
โอเค ไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดแบบเรื่องของ LGBTQ ก็เรื่องของสมรสเท่าเทียมก็ผ่านมา
มันผ่านมาขั้นหนึ่งแล้ว
ขั้นหนึ่งแล้ว
คนก็แบบพุ่งมาที่เราว่าเอ้ย
อืม
เออ
ว่าเราเหมือนเป็นแบบกระบอกเสียงได้ดีเอาจริงๆอะเป็นกระบอกเสียงได้ดีเลยสำหรับเออ
เราเห็นยังไงบ้างอะ
เรื่องนี้อ่า
อันนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกที่พอทราบว่ามีปัดตกก็แอบ fail เนาะ fail ว่าอ๋อไม่ผ่านอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่พอมาได้ติดตามข่าวแล้วก็รู้ว่ามันผ่านมากระบวนการหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็มีน้ำตาแตกเหมือนกัน
อ่าครึ่ง
เออ
ใช่เพราะเราดูภาพบรรยากาศที่คนเขาร้องไห้ที่เขาดีใจกันแล้วก็อินไปด้วยอย่างน้อยเราก็
อ่า
เป็นเสียงที่แบบเสียงหนึ่งที่เราพยายามเป็นกระบอกเสียงมาตลอดเกี่ยวกับเรื่องของ LGBTQ เรื่องของสิทธิ์ที่เขาควรจะได้รับอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะดีใจมากดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งด้วย
ความหวังเราก็ลุ้นไหมว่าจะให้ก้าวต่อไปของกระบวนการเนี้ย มันสำเร็จ
หนู คิดว่ามันยังได้มากกว่านี้แต่ว่าเข้าใจว่ามันบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา
อืม อืม
อืม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้อยได้เห็นการยอมรับมากขึ้นก็โอเค
ใช่เพราะเหมือนหลายคนก็คือชื่นชมอิงฟ้าดีกว่าที่แบบเป็นคนเหมือนเปิดโอกาสเปิดโลกเปิดให้คนแบบเข้าใจตรงตัวนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้าง
อืม
ก็ดีใจนะคะเพราะว่าโหหนูมาอยู่ตรงนี้หนูก็โดนดราม่าเยอะเหลือ
อืม
อืม
เกิน แบบคนว่าก็เยอะคนให้กำลังใจก็เยอะอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันพิสูจน์ทำให้หลายๆคนเห็นว่าสิ่งที่เรายืนตรงเนี้ยมันไม่ได้แค่ตัวเราเองคนเดียวแต่มันก็เพื่อทุกคนแหละโดยเฉพาะกลุ่ม
อืม
LGBTQ อะไรเงี้ยค่ะ
อิงฟ้าอยากให้กำลังใจอะไรกับคนที่ออกมาสู้เรียกร้องเรื่องนี้เหมือนกับเราไหมคะ
จริงๆอ่ะหนูว่าเขาอ่ะไม่อย่าใช้คำว่าเรียกแบบมาเรียกร้องเลยเหมือนเขามาทวงคืนมากกว่าในสิ่งที่เขาควรจะได้รับ
อ่าอืม อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะเพราะเชื่อว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มัน สิ่งที่สำคัญที่สุดของ LGBTQ มันคือการยอมรับอย่างน้อยขอให้รักกันเองก่อน
อ่า
อย่าเพิ่งบูลลี่กันเองอย่าเพิ่งเหยียดกันเองเราเชื่อว่าถ้าสมมติว่ากลุ่มเรากลุ่ม LGBTQ แข็งแรงมากพอไม่ว่ามันจะเจอปัญหาอะไรหรือจะต้องไปเรียกร้องสิทธิอะไรไปทวงคืนสิทธิอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่ปัญหาเลย
อืม
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
อ่ะ
โอเคขอบคุณค
โอเคนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
่ะ <laughs>